สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้นะคะ มาตอนค่ำเลยนะคะ น้องใหม่เพิ่งเข้าบ้านนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ เป็นโซ่ของน้องเองนะคะ วันนี้พ่อควานมารับน้องเข้าบ้านช้านะคะ ไปรับน้องเข้าบ้านช้า เพราะว่ายังติดภารกิจหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็คือเอ่อไปดูคุณย่านะคะ ก็คือแม่ของพ่อควานไม่สบายนะคะ ก็เลยช่วยดูแลนะคะ ถึงเย็นเลยแล้วก็ไปตัดหญ้าด้วยนะคะ ตัดหญ้าให้น้องใหม่นะคะ แล้วแม่ควานก็ไม่สามารถช่วยงานได้เลยช่วงนี้เพราะว่าไม่สบายนะคะ ก็ไม่สบายตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะคะ มีอาการเมื่อยนะคะ ท้องเสียด้วยวันนี้ก็เข้าห้องน้ำไปหลายรอบเลยนะคะ วันนี้มาดูน้องใหม่นะคะ เข้าบ้านช้า พ่อควานเพิ่งไปรับมาค่ะ มีภารกิจหลายอย่างเลยนะคะทำให้น้องต้องมาช้านะคะ
โตละโตละโตละโต
อันนี้มาจากไหนคะพ่อควาน
รวมมาจากป่าเลยคุณเอ้ย
มาจากป่าเลยนะคะ
คุณยากก็มาสบายเมียก็มาสบายเลย
คุณย่าไม่สบายนะคะ แม่ควานก็ไม่สบาย ก็กินอะไรไม่ได้เลยนะคะ
ยากไม่ดูแลให้ไปกันมาเลย
ก็พ่อควานก็ทำงานคนเดียวนะคะ หัวหมุนเลย ช่วงนี้นะคะ แล้วน้องควานก็ช่วยอะไรไม่ได้มากนะคะ ช่วยไม่ได้ เพราะว่าต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียน แล้วก็กลับมาก็ค่ำแล้วนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ พ่อควานก็ลำบากนะคะ ช่วงนี้ทำงานคนเดียวเลยนะคะ
ทำไมจะดึงเปิดไฟแต่ไม่ตาม
อันนี้ก็เปิดไลฟ์นะคะ คุณแม่คะเมตตาน้องด้วยนะคะ เปิดไลฟ์เวลาเดิมเพราะว่าเมื่อวานก็พักแล้วพักให้น้องใหม่พักแล้วก็
โอ้ย ไอ้
ดูแลแม่ควานด้วย แม่ควานก็ไม่สบาย
ปากโทรอยู่หรอกแม่ปากโทรอยู่หรอก
นี่เป็น
ฮะ
หญ้านะคะจากช่อง
ยากคุณแม่ โอ้ย
เอ่อที่คุณแม่นะคะ ได้ไปฝากให้นะคะ
โอ้ย
ขอบคุณแม่แดงค่ะแม่ควานกราบขอบพระคุณนะคะแม่แดงนะคะ ที่ได้เป็นสะพานบุญนะคะ ได้อ่าบอกให้นะคะ ช่องน้องใหม่นะคะ ไปรับหญ้าที่อ่าที่ที่ช่องเขาไว้แจกวันวันก่อนนะคะ เมื่อวานนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีอ้อยมีหญ้านะคะ วันนี้ก็พ่อควานได้ไปรับมาแล้ว ต้องขอโทษมากๆเลย เพราะว่าพ่อควานแม่ควานเล่นโทรศัพท์ไม่ได้ไม่ไม่เป็นเลยนะคะ
โอ้ย
แล้วก็เลยไม่รู้ไม่อัปเดตนะคะ
ไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ถ้าโทรก็โทรมาได้นะคะ แต่ก็บางครั้งก็วางโทรศัพท์ไว้ไม่ได้ดูเลยนะคะ แม่ควานต้องขอโทษมากๆ แม่ควานก็ไม่สบายนะคะ นอนหนาวจับสั่น นี่ก็ยังหนาวอยู่นะคะ แล้วก็ปวดเมื่อยไปตามร่างกายทุกส่วนเลย ไม่ค่อยสบายมากก็ต้อง ขอโทษขออภัยคุณแม่ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ที่เป็นสะพานบุญให้นะคะกราบขอบพระคุณแม่แดงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่แดงค่ะที่เป็นสะพานบุญให้น้องใหม่นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เอ่อ
เออเราจะทำไมไม่ทิ้ง
ครอบครัวน้องใหม่ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ ติดตามเลยนะคะ คุณแม่ก็ ขอเอ่อน้อมรับนะคะ ความผิดครั้งนี้นะคะ ถ้าคุณแม่มีอะไรติดต่อสื่อสารนะคะ สามารถติดต่อมาที่ไลน์ของน้องควานได้เลยนะคะ ไลน์ศูนย์หกห้าสามสี่หกหกเจ็ดแปดเจ็ดนะคะ เป็นชื่อ
นักสปันที่เอดังที่ทำที่ยา
ธนาพร สารงามนะคะ เพราะว่า พ่อควานแม่ควานก็ไม่ค่อยรู้เล่นโทรศัพท์นะคะ
อืมมันรู้
มีอะไรน้องควานจะประสานให้ แม่ควานพ่อควานได้ทราบนะคะ พรุ่งนี้พ่อควานก็ต้องไป
ฮะ
แต่เช้านะคะ คุณย่านะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ ตอนนี้มีย่ากับอ้อยไปเอามาแล้วนะคะ ฝากเมตตาผลไม้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ